โดยภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ได้นำผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมงานบุญที่วัด และร่วมพิธีกรรมงานบุญออนไลน์ ผ่านระบบซูม บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายอาคาร แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรศรีวลักษณ์ โทเพ็ง รัตนสิงห์ กัลยาณมิตรอภินันท์ และกัลยาณมิตรพัลลภ รัตนสิงห์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม และกัลยาณมิตรสุจินดาบริหาร เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทั้งยังได้น้อมถวายผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญอาหารบูชาข้าวพระมาวางยังแท่นประกอบพิธี พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธีทั้งสองคณะและสาธุชน ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโย มาถ่ายทอดให้สาธุชนได้รับฟัง เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของพิธีบูชาข้าวพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นง่าย ต้องมีวิชาธรรมกายบังเกิดขึ้นเท่านั้น ซึ่งธรรมกายไม่ใช่เกิดง่าย ต้องเกิดในยุคที่สู้กับพญามาร ต้องปราบมาร หลวงปู่วัดปากน้ำดำริว่าทำอย่างไร เราจะได้บุญแบบก้าวกระโดด ทำน้อยให้ได้มาก ทำมากให้ได้มากมหาศาล เพราะการไปที่สุดแห่งธรรมต้องใช้บารมีมาก ไม่มากก็สู้ไม่ไหว มากจึงสู้กับเขาได้ สร้างบุญชาติหนึ่ง ต้องให้ได้เสมือนกับอสงไขยชาติ ทำทีต้องไปขนาดนั้น จึงจะสู้เขาได้ ท่านก็ค้นคว้าไปพบวิชาบูชาข้าวพระ ดังนั้นจึงขอให้ทุกท่านได้มาสั่งสมบุญบูชาข้าวพระ ร่วมกันอย่าได้ขาดในทุกเดือน จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ซึ่งบรรยากาศงานบุญเต็มไปด้วยความอบอุ่น และเบิกบานในบุญกันทุกท่านค่ะ